หน้าที่ยี่สิบสามบิดายะตุลฮิดายะห์ บรรทัดที่แปดนับแต่บนในวงเล็บที่ว่าฟาอิดะตุน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ฟาอิดะตุนหมายถึงฮาซิฮีฟาอิดะตุน Ini suatu faedah. Ah. Bahawasanya sekalian Rasulullah itu wajib bersifat mereka itu. Ah, duna. Faidatun. หมายถึงนี่คือผลประโยชน์หนึ่งผลประโยชน์หนึ่งนี้หมายถึงประโยชน์ด้านวิชาการ จำให้ดีเรื่องนี้จำให้แม่น อย่าลืม อ่านี่คือ ini suatu faedah bahawasanya sekalian Rasulullah itu ว่าแท้จริงบรรดา ศาสดาของอัลลอฮ์นั้น wajib bersifat mereka itu wajib ที่จะต้องมีคุณลักษณะ mereka itu maka mereka sekalian Rasulullah มีคุณลักษณะอะไรล่ะ Pada yang lain daripada tiga itu มีคุณลักษณะในคุณลักษณะอื่นจากสามอย่างนั้น ยังไงครับ ซึ่งมุศอนเนฟจะบอกว่าวาญิบที่เราจะต้องเชื่อว่าทุกๆศาสดาทุกๆรอซูลไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตาม มีคุณสมบัติมากกว่าคุณสมบัติ สามนั้น อ่า ไม่ใช่แค่ซีดิกอามานะห์และก็ตับลิกไม่ใช่แค่นี้นะอ่าฟาตอนะห์มันอยู่ในนั้นอยู่แล้วอ่าไม่ใช่แค่นี้นะ วาญิบต้องเชื่อว่ามีมากกว่านั้น Akan sekalian sifat kemalan กับทั้งหมดคุณสมบัติที่สมบูรณ์แบบ แต่ทั้งหมดนั้น มันเป็นความรู้ที่เป็นมุจมัลอิจมาลี แต่ที่จะต้องตัฟซีลีต้องเรียนรู้แค่สี่ซิฟาตซีดีอามานะห์ตับลิกฟาตอนะห์นี่แหละ เหมือนซิฟาตอัลลอฮ์นั่นแหละ อ่า ที่วาญิบต้องเรียนรู้ให้เข้าใจยี่สิบซิฟาต แต่วาญิบต้องยึดว่าซิฟาตอัลลอฮ์มีมากไม่จบไม่สิ้น เข้าใจนะครับ อ่า นั่นอิบารัตบอกว่า อ่าวาญิบ Bersifat mereka itu pada yang lain daripada tiga ini. Ah, tiga ini isyarat ni ก็คือซิดิกอามานะห์และก็ตับลีก วาญิบ bersifat อื่นไปจากสามซิฟาตนี้ akan sekalian sifat kemalan. อ่าวาญิบที่จะต้องมีคุณสมบัติทั้งหมดคุณสมบั Kemalat คุณสมบัติที่สมบูรณ์แบบ yang tiada baginya ที่ไม่มี baginya Tiada baginya bagi segala sasaran terhingga ที่ไม่มีสิ้นสุด หมายถึงยังไงครับไม่มีสิ้นสุดตรงนี้หมายถึงมีมากจนเรานี่ไม่อาจจะรู้ได้ทั้งหมด อ่า ซึ่งมันต่างกับไม่มีสิ้นสุดของอัลลอฮ์ไอ้นั้นไม่มีสิ้นสุดเป็นมุตลอก ความหมายไม่มีสิ้นสุดของศาสดาตรงนี้ในความเป็นศาสดาคือมัคโลกหมายถึงจำนวนมากเราไม่สามารถจะรู้ได้ ใช้อิบาระเดียวกันจะดอตระเฮงกอเหมือนกัน เข้าใจนะ อ่า <laughs> ดูอ่ะ แต่มูระคนละอย่างเลย อ่าคนละความหมายกันเลย จะดอตระเฮงกอเหมือนกัน ซีฟาตอัลลอฮ์จะดอตระเฮงกอเหมือนกันไอ้นั่นวาญิบในหลักอากาศจะดอตระเฮงกอเพราะอัลลอฮ์ไม่ใช่มัคลุกเป็นคอลิก แต่มูรอดของศาสดาจะดอตระเฮงกอ อ่าไม่ใช่จะดอตระเฮงกอจริงของมัคลุก ของมัคลุกมันต้อง terhingga แต่มา tiada terhingga จะบ่งบอกว่ามันมีมากจนเราเนี่ย รู้ไม่หมด อ่านั่นแหละ นั่นมูรอดความหมาย tiada terhingga เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเราเรียนโต๊ะของกัดโต๊ะของเราจะไปรู้เหรอนี่ นี่แหละครับเขาบอกให้เรียนให้เรียนต้องมีครู อ่า ฉะนั้นพี่น้องครับยิ่งเฉพาะลูกศิษย์ผมเนี่ย ฟอร์มไม่ต้องไปรักษา ทำตัวน้ำก้นแก้วตลอดเวลา แล้วน้ำมันจะเพิ่ม ถ้าทำตัวน้ำเต็มแก้วจะไม่มีเพิ่มแล้ว เข้าใจนะครับ จงทำตัวเป็นผู้ที่ไม่รู้ตลอดเวลาและพระองค์จะเพิ่มพูนความรู้ให้กับเรานั่นคือคุณสมบัติคนตะวันตก อ่า ส่วนคุณสมบัติคนตะกับบร ไม่เรียนด้วยซ้ำไปหลงตัวเองอาลิมเกือบตายเรียนแค่ร้อยกว่าหน่วยกิตหลงตัวเองอาลิมเกือบตาย ความรู้ไม่เพิ่มแล้วเท่านั้นแหละ อ่า ผมคนหนึ่งแหละ ถ้าพี่น้องมีความบริสุทธิ์ใจจะรู้เรื่องราวศาสนา พี่น้องหยอดคำถามกันเข้ามาจะเรื่องอะไรก็ตามมา ผมจะตอบให้ แต่ถ้ามาทำตัวรู้แล้วแล้ว ผมไม่รู้สักข้อเลยสิ่งที่คุณถามไม่รู้ผมปัดเลยไม่รู้ ความรู้ของผมจะไม่ให้กับคนตะกับบร นั่นจำให้ดีนะครับ อ่า มานิสรบานะเจ็ดชั้นแล้วฟอร์มจะสูงอืมอย่าไม่ต้องมาถามผมผมไม่มีความรู้ อ่า นั่นแหละครับ Dan berkesudahan. Ha, หมายถึง tiada baginya berkesudahan และก็ไม่มีสิ้นสุด อ่านี่จะบ่งบอกถึงความมากนะ อ่าทั้งที่ซิฟัตของมัคลุกมันต้องสิ้นสุดแหละ <laughs> Tetapi แต่ว่า yang demikian itu atas sekira-kira kemalat yang baru. Ha, แต่ว่า sekalian itu sekalian ah kemalat yang tiada kesudahan เมื่อกี้ terhingga เมื่อกี้เนี่ย Sekira-kira kemalat yang baru อ่าก็คือเกี่ยวโยงกับ kemalat ที่เป็นของใหม่ อ่าก็รอซูลของใหม่นะรอซูลคือมัคลุกล่ะ เลยซีฟาต kemalat ของรอซูล อ่าก็เป็นอารอด อ่าเข้าใจนะครับ เป็นซีฟาตของบะฮรู ไม่ใช่เป็น kemalat อ่าอย่างกับ kemalat ของอัลลอฮ์ไอ้นู้เป็นซีฟาตกอเดมอันนี้ซีฟาตบะฮรู Dan wajib pula atas tiap-tiap mukallaf และวาญิบอีกทีบนทุกๆมุกัลลัฟ ไม่ว่าชายหรือหญิงรวยหรือจน อ่า คนหรือจิน ถ้าเป็นมุกัลลัฟสูงหรือต่ำวาญิบต้องรู้ วาญิบที่จะต้องรู้ yang demikian itu mengetahui yang demikian itu จะต้องรับรู้เช่นเช่นนั้น จะต้องรู้ว่า kemalat ของรอซูลมีมากมาย นั้นรู้แบบอิจมาลีส่วนที่เป็นตัฟซีลี สี่ซิฟัตนั่นแหละหรือสามซิฟัตที่เขาพูดกันแบบอ่าฟาตอนะห์อยู่ในตับลิกนะอ่าเป็นสาม แต่ถ้านับเผยเผยออกมาจริงก็คือสี่ซิดิกอามานะห์ตับลิกฟาตอนะห์ทุกศาสดาจะมีสี่อย่างนี้ ไม่ว่าอาดัมอิดริสนุฮุดซอละห์อิบราฮิมจนกระทั่งมาถึงนบีเราทุกคนจะมีคุณสมบัตินี้ อ่า Tetapi แต่ว่า atas jalan perhimpunan บนหนทางในภาพรวม อ่าก็คือ atas jalan ijmali นั่นเอง อ่า ก็คือความหมายเดียว อิจมาลีมาเป็นภาษาอาหรับ อ่าแปลมาลายูก็ตรงกับอิบารัตที่ว่า atas jalan perhimpunan อ่าบนภาพรวม ก็หมายความว่ามุกัลลัฟจะต้องเรียนรู้ ซิฟัตของศาสดาที่เป็นตัฟซีลี สามหรือสี่ซิฟัตเมื่อกี้แหละ อ่าซิดิกอามานะห์ตับลิกฟาตอนะห์ อ่าสกายนาแต่ละซิฟัตอธิบายให้ละเอียดให้เข้าใจ ส่วนในภาพรวม เกมาลาตของศาสดามีมากกว่านี้ แต่ในภาพรวมเรารู้แค่ในภาพรวมว่ามีมากกว่านี้อะไรบ้างอันนั้นเราไม่รู้แหละ เข้าใจนะครับอ่า เพราะอันนั้นแค่ให้ยึดเป็นในภาพรวมอิจมาลี อ่าวัลลอฮุอ่าฮุลมุวาฟิกุลอะลัม หมดตรงนั้นไปเดี๋ยวจะอ่านอีกนิดหนึ่ง เพราะเวลาอ่า ยังมีอีกนิดหนึ่ง ในวงเล็บต่อว่าวายัสตะฮีลุฟีฮักกิฮิม อะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลามุ อัดดาดุฮาซิฮิสซิฟาติ วะฮิยัลกิซบุวัลขิยานะตุ บิฟิอลิชัยอิมมิมมานะฮาอันฮุ ตะฮรีมินเอากะรอฮะติน กิตมานุชัยอิมมิมมาอุมิรูบิตะอุมิรูบิตับลีกิฮิลิลคอลกี อ่า Dan yang mustahil bagi zat mereka itu, zat sekalian Rasul, และ sifat ที่ mustahil. Dan yang mustahil หมายถึง dan sifat yang mustahil อ่า bagi zat mereka itu สำหรับตัวตน mereka itu mereka sekalian Rasul นะ alaihimus salatu wassalamu บนบรรดาคนเหล่านั้นได้ศอละห์ได้รับเราะห์มะห์วัสสลามุและได้รับความปลอดภัย อะไรล่ะมุสตะฮิลซิฟัตอะไรที่เป็นไปไม่ได้กับคนเหล่านั้นกับรอซูลเหล่านั้น ก็คือ segala lawan sifat yang tiga itu ก็คือ บรรดาซิฟัตบรรดาคุณลักษณะที่เป็นคู่กรณีที่เป็นคู่สู้ที่เป็นคู่อาที่เป็นตรงกันข้ามกับซิฟัตสามนั้น อ่า ซิฟัตสามนั้นเราเรียน คืนวันก่อนนั้นซิดิกอามานะห์และก็ตับลีก คู่สู้ของซิฟัตสามนี่แหละ เป็นซิฟัตมุสตะฮิลเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดกับบรรดาศาสดาไม่ว่าจะศาสดาคนใดก็ตาม และซิฟัตที่เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดนั้นอย่าง pertama dusta ซิฟัตแรกที่เป็นไปไม่ได้ก็คือดุสตอก็คือโกหก อ่า การขี้หกของรอซูลุลลอฮ์นี้ เป็น คุณสมบัติที่สติปัญญารับไม่ได้นะ เพราะถ้าพระถ้า รอซูลโกหก คนที่รับรองก็พลอยโกหกไปด้วยใครรับรองล่ะก็คืออัลลอฮ์ อ่าเมื่อคนรับรองโกหกอัลลอฮ์โกหกถามว่าคุณสมบัติโกหกนี้เป็นคุณสมบัติที่สมบูรณ์หรือว่าเป็นคุณสมบัติที่บกพร่อง แน่นอนทุกคนก็ย่อมรู้คำตอบดีว่าเป็นคุณสมบัติที่บกพร่อง ถ้าอัลลอฮ์มีคุณสมบัติโกหกเท่ากับอัลลอฮ์มีคุณสมบัติบกพร่อง เพราะไปรับรองคนโกหกก็คนรับรองก็โกหกเหมือนกัน ทีนี้ทำให้ ซาตของพระองค์ก็บกพร่อง ทีนี้ ลามยาวไปเลยซีฟาตกอดรัตก็บกพร่องอิรอดัตก็บกพร่องอิลมูก็บกพร่องทำไมล่ะก็ไปอยู่ที่ซาตบกพร่อง ซีฟาตจะสมบูรณ์ได้ยังไง อ่า นั่นแหละครับเลยศาสดาจะโกหกไม่ได้เลยดุสตอนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดกับศาสดา อ่า ถึงแม้การหยอกล้อยังเป็นจริงเลยของนบีนะ อย่าว่าแต่ อ่าอย่าว่าแต่พูดธรรมดา หยอกล้อก็ยังเป็นความจริง อ่านั่นแหละมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่นบีเดินเดินเดินเห็นคนแก่คนหนึ่งแก่งักแหละ ขยันทำอิบาดัตว่างไม่ได้ซิกเกตอย่างเดียว รอซูลุลลอฮ์ก็พูดออกมาเออน่าสงสารคนแก่นี่ขยันทำอิบาดัต แต่คนแก่นี่ไม่ได้เข้าสวรรค์ รอซูลุลลอฮ์พูดแบบนั้นคนแก่นั้นร้องเอาเป็นเอาตายเลยทีนั้น อ่า นั่นรอซูลุลลอฮ์หยอกนั่น แต่หยอกของรอซูลุลลอฮ์เป็นความจริงนั่น อ่า แต่ถ้าเราเนี่ย ไม่เข้าใจ เราคิดว่ารอซูลุลลอฮ์ขี้หกแหละอ่าที่รอซูลุลลอฮ์พูดหมายถึงว่าคนแก่ไม่สามารถจะเข้าสวรรค์ในสภาพลักษณ์ที่แก่ เข้าใจนะครับ เพราะมนุษย์ทุกคนต่อจากแก่งักอายุร้อยปีสองร้อยปีเหี่ยวย่นแค่ไหนก็ตาม เมื่อจะถูกนำเข้าสวรรค์อัลลอฮ์จะเปลี่ยนรูปร่าง ให้สาวให้หนุ่มล้อให้หนุ่มอ่า ถ้าชายวัยสามสิบสามปีถ้าหญิงวัยสิบเจ็ด สิบแปดปี แก่ไหมล่ะสิบเจ็ดสิบแปดปีไม่แก่นะชายวัยสามสามปีแก่ไหมล่ะไม่แก่อ่านั่นแหละ ทางที่ตอนที่เสียชีวิต บางคนอายุห้าร้อยปีก็มีเป็นพันก็มีตายอ่า คนก่อนก่อนอายุยืนน่ะ นั่นแหละสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์พูดนั่นคือความจริง แต่ถ้าเราไม่เข้าใจคำพูดรอซูลุลลอฮ์เราก็ไปกล่าวร้ายท่านว่าท่านขี้หกอ่า ทางที่เรานี่แหละไม่เข้าใจคำพูดของท่านไปกล่าวร้ายท่านว่าขี้หก เหมือนกับเราไม่ได้เรียนกีตาบอุลามะเราไปเจอเราไม่เข้าใจเราก็กล่าวร้ายอุลามะอุลามะนี่การถและนี่เขียนพันนี้นี่ แต่ที่ไหนได้เรานี่จะเฮแซงแซงเลยไม่เข้าใจอิบารัตกีตาบเพื่อนและไปทำลายไปทำลายเพื่อนไปว่าเพื่อนเรา อ่านั่นแหละ ฉะนั้นอะไรก็ตาม สู้การเรียนรู้ไม่ได้หรอกครับอย่ามาเก่งและถ้าไม่เรียน อย่ามาเก่งและนี่คือความจริงนะครับ อ่า อ่า เลยดุสตอนนี้ความขี้หกนี้ เกิด ขึ้นไม่ได้กับศาสดาไม่ว่าจะขี้หกในเรื่องพิสูจน์ได้หรือพิสูจน์ไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ นะที่จะเกิดขึ้นกับศาสดา แต่ถ้ากับศาสดาปลอมคนอ้างเป็นศาสดาไอ้นั่นขี้หกอยู่แล้ว คนอ้างเป็นศาสดาอย่างเช่นมูไซละมาตุลกาซาบ มูไซละมาตุลกาซาบมันก็อ้างว่ามันเป็นศาสดา ฮะ นั่นมันขี้หกแต่ไปเรื่อยที่นั่น คนเมื่อเริ่มต้นด้วยการขี้หก จะขี้หกตลอด เหมือนวะฮบีนั่นแหละ ขี้หกตั้งแต่ต้นแนวทางซุนนะห์ฮูกงฟัตวาตามหลังหกจำนวนมากมาย เพราะเริ่มต้นด้วยขี้หกเหมือนกระดุมเม็ดแรกใส่ผิดรูเม็ดต่อไปก็เอียงตลอด อ่า มูไซละมาตุลกาซาบ สาวกของมูไซละมาตุลกาซาบว่า มุฮัมมัดนั่นแกเป็นศาสดามีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นกับแกมากมาย อ่ามูไซละมาตุลกาซาบก็ไม่อยากเสียหน้าที่ผมก็เป็นสิ่งอัศจรรย์อ่า ทีนี้ มันมีจังหวะนั้นน่ะซอฮาบะห์เนี่ยเหนื่อยกับบ่อน้ำแห่งหนึ่ง ไม่รู้กี่ปีกี่สิบปีมาแล้วบ่อน้ำน้ำกร่อยโยโย่มันใช้ไม่ได้ อ่าถ้าตักใส่ภาชนะที่ที่เป็นเหล็ก แค่ไม่กี่อึดใจเหล็กนั้นจะเป็นสนิมทันทีเลย ความที่มันกร่อยเอาสักมากๆจะกลับยังกันน้ำเค็มทีเดียว ก็ไปบอกให้รอซูลุลลอฮ์จะช่วยดูหน่อยว่ามันเป็นอะไร รอซูลุลลอฮ์ไปรอซูลุลลอฮ์ถุยน้ำลายลงไปในบ่อ รอซูลุลลอฮ์ก็บอกว่า ไม่เค็มแล้วแหละ ทีนี้เราซอฮาบะห์ก็ตักน้ำจำนวนเยอะก้นบ่อตักขึ้นมาทีนี้ จืดจักๆเลยทีนี้ สาวกของมุซัลมาตุลกาซาก็มาเล่าเรื่องนี้แหละ มุซัลมาตุลกาซาว่ากูก็ทำเป็นอ่า ทีนี้เขาก็พาแกไปที่บ่อที่น้ำกร่อยเหมือนกัน น้ำกร่อยไม่เท่าไหร่นะที่บ่อที่รอซูลุลลอฮ์ไปตุยน้ำลายนะกร่อยมากแต่นี่กร่อยไม่เท่าไหร่ของมุซัลมาตุลกาซา แกก็ถุยน้ำลายเลียนแบบรอซูลุลลอฮ์เหมือนกัน อ่าแกก็บอกสาวกของแกว่าอ่า อ่าตักน้ำขึ้นมา พอตักน้ำขึ้นมาชิมปรากฏว่าเค็มปีเลยทีนั้น <laughs> เห็นไหมครับ อ่าของรอซูลุลลอฮ์นั้นสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นเป็นมุอญิซะห์ ส่วนของมุซัยลมะตุลกาซับสิ่งอัศจรรย์เหมือนกัน แต่เป็นมัซมูมะ เป็นสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น เพื่ออัลลอฮ์จะทำให้คนที่อ้างนั้นด้อยราคา อ่า กลายเป็นฮีโน่เสียเป็นคนที่ฮีน่า เข้าใจนะครับ อ่าเลยคำว่าดุสตอนี้เกิดขึ้นไม่ได้กับบรรดาศาสดาไม่ว่าจะเรื่องพิสูจน์ได้หรือพิสูจน์ไม่ได้ก็ตาม อ่า Dan kedua khianat. อ่าและดุสตอนี้เกิดขึ้นมาได้ไม่ว่าจะอะไรนะครับเลยในตัวบทหะดีษต่างๆที่รอซูลุลลอฮ์บอกใกล้เกียรติจะเกิดสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้มันก็เกิดจริงเป๊ะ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 เราสามารถตรวจสอบได้ สามสี่ร้อยอาลามะ ที่โผล่มาแล้วที่รอซูลุลลอฮ์บอก ว่าก่อนเกียรติจะเกิดสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ มันเป๊ะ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 ไม่คลาดแม้แต่นิดเดียว นั่นบ่งบอกว่าซีดิกจริงๆอ่าดุสตอเป็นไปไม่ได้ เช่นเดียวกันเมื่อรอซูลุลลอฮ์บอกนัจเดนกอรนุชัยฏอน เขาของชัยฏอนจะโผล่มันก็โผล่จริงๆวิชาการคนคนนั้นที่มาจากนัจเดนทั้งมุซัยลมะตุลกาซับทั้งมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮับไปตรงไหนฟิตนะห์เกิดตรงนั้น นี่คือความจริงนะครับที่รอซูลุลลอฮ์บอกว่าเป็นเขาของชัยฏอน มันชนระโหคนอาเลมอุลามะมันก็ชนก็เขาชัยฏอนแหละมันชนแหละ อ่า แต่มันไม่ชนกับเขาคนญะฮีมุรอกับแบบมันมันไม่ชนมันยกยอด้วยซ้ำไป อ่าคนเรียนสามัญสายของมันโอ้มาเรียกอาจารย์เก่งอย่างงูอาเลมอย่างนี้แต่แม่เอ้ย อ่าน <laughs> กีตับยังไม่ได้ทีอ่านสักทีก็กลับหัวกลับหาง นี่เขาเรียกว่ากอรนุชัยฏอนจริงๆอย่างที่รอซูลุลลอฮ์บอกนั่นแหละ ฉะนั้นการเรียนรู้อะไรแต่ละอย่างเรียนให้ดีเรียนให้ชัด วิชาการในศาสนามันจะจะโยงใยกันหมดเลย อ่า ถ้ามันผิดแบบผิดมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้นี่ของปลอมมาปะปนแล้ว อ่า อ่าก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกทุกท่านที่ส่งกำลังใจ และส่งการช่วยเหลือและส่งการสนับสนุน ตามโปรแกรมที่บาบอมะจะสร้างสถาบันปอเนาะดารุลมะริฟะเพื่อจะให้ความกระจ่างชัดเกี่ยวกับอากีดะห์ในสายอะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ อ่า ก็ <coughs> อย่างที่ทุกคนได้รับรู้ได้รับทราบการโพสต์ของบาบอมะนั่นแหละ แต่ด้วยระยะเวลาอันสั้นมันจะไม่เป็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทันทีเพราะเราไม่ได้ได้ไม่ได้เงินดอลลาร์จากต่างประเทศเราได้จากคนศรัทธาคนที่ร่วมด้วยช่วยกันกับพวกเราคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังของพวกเรา อ่าสำหรับวันนี้น่าจะพอประมาณเท่านี้ก่อนสุดท้ายนี้ขอพระองค์อัลลอฮ์ ให้ความเข้าใจความกระจ่างและความจำที่แม่นยำและประทาน ความดีให้กับทุกท่านหวังสิ่งใด ขอให้สมหวังและพระองค์ปกป้องสิ่งที่ไม่ดีให้ห่างไกลวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ค่อยอ่านต่อ dan kedua dan yang kedua khianat. วัลลอฮุอาลัม แชร์กันให้เยอะนะครับพี่น้อง ถึงเราแชร์ตอนนี้ไม่ได้โอกาสที่เรามีโอกาสแชร์จะเป็นพรุ่งนี้แล้วก็แชร์นะครับไม่ได้สงสารคนอาวามนะครับ วัลลอฮุอาลัม